วันนี้หลอนผีวิญญาณหลอนก็มีเรื่องเล่าสนุกๆมาเล่าให้ทุกท่านได้ฟัง เป็นเรื่องที่ไรเดอร์เจอผี ในชื่อเรื่อง วิญญาณของมาลี ยังจำคืนหนึ่งได้อย่างชัดเจน คืนที่ฝนตกหนักและลมพัดแรง วันนั้นฉันสั่งอาหารมื้อดึก มาจากร้านโปรด เมื่อไรเดอร์มาถึง เขาดูเหนื่อยล้าและเปียกโชกไปด้วยน้ำฝน ฉันจึงเชิญเขาเข้ามาหลบฝนสักครู่ และนำน้ำอุ่นๆให้เขาดื่ม เรานั่งคุยกันเล็กน้อย เพื่อรอให้ฝนซาลง เขาเล่าว่าเขาชื่อนบ และทำงานเป็นไรเดอร์ส่งอาหารมาหลายปีแล้ว ฉันถามเขาว่ามีเรื่องราวที่น่าสนใจอะไรบ้างไหม ที่เกิดขึ้นระหว่างที่เขาทำงานในเวลากลางคืน นบยิ้มเบาๆ